ครับผมแล้วก็นอกจากมีสติกับคุณทีก็มีเรื่อง
มีเรื่อง Leap Day ครับผมที่กำลังถ่ายอยู่ก็ใกล้จะให้ได้ on air แล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ ใช่
ก็รอชมกันได้เลยหรือว่าจะเป็นแรงอีกนิดนะฮะ
ครับ
ยังไงครับ
แล้วก็มีโปรเจกต์ Jasper นะครับ
อ่าฮะ
ทุกคนฝากหน่อยนะครับผม
เออแรงไหมแรงไหมเพลงนี้ แรงมากนะฮะก็คิดดู Rookie of the Week 2 สัปดาห์ติดนะฮะ
ใช่ ของ T-Pop
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคุณได้ไปซ้อมเต้นกับเขาบ้างหรือยัง
ครับผม ครับยังไม่ได้ไปซ้อมครับผมพอดี
แต่มา cameo ในอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในคลิปบ่อยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างที่ล่าสุดไปเขาใหญ่นี่ก็เห็นว่าผมเต้นแล้วก็มีทูวินกับโฟร์เต้นอยู่ตรงนั้น
เออ
ครับ
แสดงว่าก็พอได้อยู่แล้วเพลงนี้
ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับผม
นั่นแน่ เฮ้ย แหมนึกว่าจะได้ชม
ครับ
นะฮะสักหน่อยไหมฮะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับผมก็ฝากด้วยก็ฝาก Leap Day แล้วก็ฝากแรงอีกนิดนะครับผม Sadistic ครับของ Jasper ครับ
โอเคได้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ